ว่ามา ทำไมถึงยังไม่ยอมแพ้ เวทค้นหา เมื่อครู่ที่เขาเปียกน้ำ เขาไม่ได้บาดเจ็บ เหมือนว่าร่างกายเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนไม่น้อย จักรพรรดิบ้าพูดจาเคร่งขรึม แย่แล้ว ถ้าเขาเห็นว่าฉันทำให้เจ้าชายโจชัวเปียกน้ำแล้วโมโหขึ้นมา ลูกรู้สึกว่ากับดักของเจ้าชายโจชัวนั้นเต็มไปด้วยอันตราย เมื่อครู่ลูกใช้น้ำโจมตีเจ้าชายโจชัวก่อน หากอยู่ในสนามรบจริงๆ มิเท่ากับว่าลูกสังหารเจ้าชายโจชัวหรอกเหรอ เอ๊ะ พูดแบบนี้ก็มีเหตุผล อายุยังน้อย แต่กลับใช้เวทควบคุมน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว ทั้งยังจะพูดจาฉะฉานอีกด้วย ยายเด็กนี่ถ้าฝึกฝนอีกสักหน่อย ต่อให้อยู่ในสนามรบก็คงไม่ตายง่ายๆ จ้อง จริงเหรอเพคะ เช่นนั้นแสดงว่าลูกชนะแล้วใช่ไหมเพคะ ข้านี่เก่งจริงๆ โซอีสู้ๆ อีกไม่นาน เธอก็จะสามารถปกป้องเชอรี่ด้วยตัวเองได้แล้วนะ เจ้าน่ะฆ่าศัตรูก่อน หลังจากนั้นค่อยถูกกับดักของศัตรู สุดท้ายก็ตายอยู่ดี แบบนั้นเจ้ายังคิดว่าตัวเองเก่งอยู่หรือไม่ เอ๊ะ เหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็จริง ฆ่าศัตรูแล้วได้ประโยชน์อะไร ข้าเองก็ต้องตายเหมือนกันไม่ต่างจากคนที่แพ้ คับข้องใจสุดท้ายข้าก็ยังไม่ได้เรื่อง อาโย เจ้าหญิงเจนยอมแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ ในความทรงจำของกระหม่อมจำได้ว่าเจ้าหญิงเจนนั้นเก่งกาจมาก จะพ่ายแพ้ง่ายๆแบบนี้ได้อย่างไร ซาบซึ้ง ท่านผู้เฒ่า ในใจท่าน เจนเก่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว เจ้าหญิงเจนเป็นเจ้าหญิงที่เก่งที่สุดเท่าที่กระหม่อมเคยพบมา ฝ่าบาท เด็กคนนี้ไม่สามารถใช้ไม้แข็งโดยไม่มีคำชมได้ หากเป็นเช่นนี้ต่อไป เด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักจะกลายเป็นคนคับแค้นใจเอาได้นะ เลี้ยงลูกต้องชมให้มากๆชมพะยะค่ะ อุ้ม เจนรู้แล้ว เจนจะพยายามให้มากขึ้นนะ เจนจะต้องเก่งให้ได้ ขอบคุณผู้เฒ่าโรต้า ไม่ต้องสนใจคำพูดของเสด็จพ่อนะพะยะค่ะ ฝ่าบาทก็ต้องเป็นคนเช่นนี้แหละพะยะค่ะ ตอนเด็กๆอ่อนแอกว่าเจ้าหญิงอีกนะพะยะค่ะ จริงเหรอ <laughs> เข้ากันได้ดี โซอีเจิน เจ้าเป็นเจ้าหญิงของข้า ดูเจ้าทำเข้าสิ มันสมควรแล้วเหรอ เสื้อผ้าไม่เรียบร้อยสกปรกแบบนี้ ทั้งยังก่อกวนท่านราชครูที่สูงส่งของจักรวรรดิรอเรนอีก ลูกไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอเพคะ ข้าจะลงโทษเจ้า เสด็จพ่อ ลูกผิดไปแล้ว เสด็จพ่อ ครึ่งเดือนมานี่เป็นลูกที่มาหาน้องเจนให้ฝึกเวทเป็นเพื่อนลูกเอง เสด็จพ่อโปรดอย่าลงโทษนางเลยพะยะค่ะ อ๋อ ครึ่งเดือนมานี่พวกเจ้าฝึกเวทกันอยู่อย่างนั้นเหรอ ตรวจสอบ แม้ว่าจะยังอ่อนแออยู่แต่ร่างกายของโจชัวก็ดีกว่าแต่ก่อนมาก อีกทั้งพลังเวทก็เพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อน หรือว่าร่างกายของโจชัวยายเด็กนี่เป็นคนรักษาให้ เมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าก็รับโทษพร้อมกับโซอีแล้วกัน ปล่อยลง เจนรู้สึกเหนื่อยใจมากที่ถูกพ่อปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ทุกวัน ฝ่าบาท การฝึกนี้เป็นกระหม่อมกับท่านแม่ทัพจร จัดขึ้นเพื่อเจ้าชายกับเจ้าหญิงพะยะค่ะ หากต้องลงโทษ ขอให้ลงโทษกระหม่อมกับแม่ทัพจรแทนเถอะพะยะค่ะ ไม่ได้ ข้าต้องลงโทษพวกเขา แย่แล้ว เสด็จพ่อโกรธแล้ว การลงโทษครั้งนี้จะต้องน่ากลัวมากแน่ๆ คิดไม่ถึงว่าฝ่าบาทจะโกรธถึงขั้นนี้ควรจะทำอย่างไรดี ตกใจ ลงโทษโซอีกับโจชัว ให้นอนกับข้าเป็นเวลาครึ่งเดือน เออ นี่มันการลงโทษบ้าบออะไรกัน ให้ข้าวิ่งร้อยรอบซะยังจะดีกว่า ต้องมานอนกับจักรพรรดิจอมเย็นชาน่ากลัวเกินไปแล้ว ข้าทำไม่ได้หรอกนะ โทษนี่มัน หรือว่าช่วงนี้จะฝันร้ายเลยหาคนนอนเป็นเพื่อน จริงด้วย ข้าเกือบลืมไปแล้ว ตอนที่จักรพรรดิเราเรนกลายเป็นชาติอาณานิคม ตอนนั้นฝ่าบาทจะฝันร้ายทุกคืน เอ๊ะ ปูลู เจ้าร้องเพลงให้ข้าฟังหน่อยสิ ไม่อย่างนั้นข้าคงนอนไม่หลับ กู้กู้ ในเวลานั้นตอนกลางวัน ข้าเป็นคนอยู่เป็นเพื่อนเขา แต่พอตกกลางคืน คนที่สามารถอยู่เป็นเพื่อนเขามีเพียงสัตว์เวทปูลูเท่านั้น กู้ กู้กู้ เอ๊ะ โชคดีที่ตอนนี้มีลูกแล้ว เจ้าชายโจชัวกับเจ้าหญิงเจนเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆ ให้พวกเขานอนเป็นเพื่อนเขาก็ดี